ไปต่อเลยดีกว่าคุณผู้ชมขาอีกหนึ่งเรื่องนะฮะเรื่องนี้เนี่ยโอ้โหฮอตฮิตมากๆคู่นี้ก็กลายเป็นคู่จิ้นที่มาแรงแซงทุกโค้งจริงๆปีนี้ซีรีส์ยูริมาแรง
ไปค่ะ อ่ะ ค่ะ มาแรงจริง
หลายๆคนถามว่าเล็กซี่ซีรีส์ยูริคืออะไรซีรีส์ Girl Love อะคุณผู้ชมคล้ายๆกับ
ใช่
Boy Love นะฮะก็คือเป็นซีรีส์
ใช่
Girl Love
ใช่
หญิงกับหญิง
หญิงกับหญิง
ความรักมันออกแบบไม่ได้อยู่แล้วในปัจจุบันนี้นะฮะมาดูกันดีกว่าว่าน้องอันดากับน้องลูกแก้วเนี่ย
ใช่ค่ะ ค่ะ โอ้ยน่ารัก
ทำไมเขามาแรงแซงทุกโค้งเลย
ค่ะนะ
คุณมีโอกาสได้สัมภาษณ์น้องนี่
มีโอกาสได้พูดคุยนะคะก็น้องต้องบอกว่ามาเยือนทาง
ค่ะ
MAYA HOTNEWS ของเราด้วยนะคะก็มาสัมภาษณ์ด้วยซึ่งต้องบอกว่าเคมีครั้งแรกนะตั้งแต่ซีรีส์ที่เขาเล่นด้วยกันนะคะอย่างพี่ว้ากคะรักหนูได้ไหมนี่แหละต้องบอกว่าเขาเนี่ยมีโอกาสได้มาให้สัมภาษณ์ที่ช่องของเราคุณผู้ชมค่ะน้องเคมีดีมากแล้วน้องก็น่ารักมากทั้งอันดาและก็ลูกแก้วด้วยแล้วคนเนี่ยพอได้ไปติดตามซีรีส์ของน้องเขาเรตติ้งเนี่ยพุ่งกระฉูดขึ้นทุกสัปดาห์
ค่ะ อืม ใช่
ตอนนี้นะคะประสบความสำเร็จไม่ใช่แค่ประเทศไทยพี่เล็กซี่คุณผู้ชมต้องบอกเลยนะคะว่าเขาดังไกลแล้วก็โกอินเตอร์นะเขามี
อืม
inter fan เยอะมากหลายประเทศนะ
ใช่ ใช่
ใช่ค่ะ
เล็กซี่มีโอกาสนะจะขิงน้องฝนเนี่ยแหละ
ยังไงคะแม่
น้องนะไปออกงานอีเวนต์ดิฉันตามไปสัมภาษณ์เลยจ้ะ
อ่ะ จริงปะ
ดิฉันตามไปสัมภาษณ์วันแรกเนี่ยเจอลูกแก้วก่อน
อ๋อ ค่ะ
ลูกแก้วออกงานเดี่ยวก่อน
อ่า
ซึ่งไปเจอลูกแก้วสัมภาษณ์ลูกแก้วแล้วเรารู้เลยว่าทำไมคนรักลูกแก้วเยอะ
ค่ะ อ๋อ
เพราะลูกแก้วคือคนน่ารักคือน้องที่น่ารักอ่ะ
ใช
คือน้องเป็นคนแบบถามอะไรแล้วตอบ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 แบบ
่ อ่า
เป็นธรรมชาติมากนะ
ค่ะ
บอกคุณผู้ชมแบบนี้เลยว่าเชื่อว่าถ้าใครเนี่ยเจอน้องลูกแก้วเนี่ยจะหลงรักและอีกประมาณสัก
อืม
อาทิตย์หนึ่งอะเล็กซี่ก็มีโอกาสไปเจอน้องอันดาและน้องลูกแก้วออกงานคู่กัน
ค่ะค่ะ อ่า
เป็นครั้งแรกๆในกรุงเทพมหานคร
ใช่ใช่ใช่
เพราะตอนนั้นคุณผู้ชมเขามีแฟนมีต 4หัวเมืองใหญ่
ค่ะ เออ อืม
นะ4ภาคด้วยกัน
นี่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 
ไปเขามีไปขอนแก่นเขามีไปทางใต้เขามีไปเชียงใหม่แล้วก็ไปชลบุรี
เออ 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 เออ
นะฮะก็4ภาค
ครบเลย
4ภาคคือกระแสการตอบรับดีทุกภาค
ดีดีค่ะ
เพราะว่าคนรักน้อง
ใช
ทั่วประเทศเลยหัวเมืองใหญ่เนี่ยนะ
่ น่ารัก ใช
เสร็จปุ๊บก็มีโอกาสได้พูดคุยได้สัมภาษณ์นะฮะสัมภาษณ์น้องอันดาสัมภาษณ์น้องลูกแก้ว
่ ค่ะ ค่ะ โอ้
และรู้เลยว่าทำไมถึงเป็นคู่ยูริ
เออ
ลูกแก้วหยอดเก่ง
ใช่ไหม
ลูกแก้วหยอดเก่งแอลเอิญเก่ง
ค่ะลงเป็นต่อด้วยในเรื่องนี้ต้องบอกว่าลูกแก้วเนี่ยมารับบทเป็นพี่ว้ากเป็นรุ่นพี่ที่จะต้องว้ากสักนิดหนึ่งซึ่งตอนแรกเนี่ยเราเนี่ยนะคะพอได้สัมภาษณ์พอได้คุยกับน้องใช่ไหมน้องน่ารักใช่ไหมแต่พออยู่ในซีรีส์นะคะก็เป็นพี่ว้ากก็คือว้ากจริงจังเหมือนกันแต่ยังมีความน่ารักยังมีความเป็นเสน่ห์ที่เป็นผู้หญิงน่ารักน่ารักของเขานะคะก็เลยทำให้คนเนี่ยตกหลุมรักมากยิ่งขึ้น
ค่ะ อืม ค่ะ อืม จริง จริง
นะคะส่วนอันดาก็ไม่ธรรมดาก็แบบเป็นรุ่นน้องที่แบบ ความดูสิดูเขาสิดูเคมีเขาสิ
จริง คือต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้เลย
นี่
น้องอันดาเขาจะดูเหมือนคนห้าวๆนิดนึง
ใช่
ดูเป็นสาวห้าวๆแต่จริง
ใช่
ๆ แล้วอันดาเขาเป็นคนเรียบร้อย เรียบร้อยแต่ character เขาจะดูแบบห้าวๆนิดนึงอ่ะต้องบอกคุณผู้ชมเลยว่าถ้าใครเนี่ย
ค่ะ โอ
รู้จักหรือ้ว่าใครเนี่ยนะฮะได้ติดตามผลงานของอันดากับลูกแก้วเนี่ย
ค่ะ
หลงรัก
ใช่
เหมือนดิฉันรู้สึกเหมือนกัน
ชอบ
รู้สึกชอบ
เออ
แล้วก็มีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์น้องคุณผู้ชมที่บอกว่ามาแรงแซงทุกโค้งเพราะอะไรรู้ไหม
เออ ค่ะ
inter fan ของเขาหนาแน่นมากเดี๋ยวเร็วๆนี้นะเขาปิดเป็นความลับอยู่นะ
อื ม ค่ะ
เดี๋ยวเขาจะไป fan meet กันที่ฟิลิปปินส์
อ่า
Mabuhay ฟิลิปปินส์เขารักฉันนะฮะเดี๋ยวจะมีไปฟิลิปปินส์แล้วก็เดินสายไป
เออ ค่ะ ค่ะ
fan meet นะฮะก็ต่างประเทศอีกหลายประเทศเลยเขามี
ใช่ค่ะ
plan ไว้เรียบร้อยแล้วนะ แต่หนึ่งสิ่งสำคัญมากๆ
อืม
หลายๆคนถามว่าพี่แล้วพี่ว้ากเนี่ยจะมีภาค2ไหม
ค่ะ นี่ไง เพราะว่าอะไรรู้ไหมกระแสตอบรับของภาคหนึ่งคือดีมากแฟนๆแบบว่ากรี๊ดอยากดูต่อดิฉันว่าอาจจะมานะ
ค่ะ
อาจจะมีต่อนะ
คิดเหมือนกัน
อยากให้มีนะเพราะอะไรอยากให้มีไง
มีต่อ แล้วก็มีซิงเกิลด้วย
ค่ะ
เดี๋ยวจะมีซิงเกิล
เออ อุ้ยมีซิงเกิลด้วยนะ
มีพงเพลงอีกนะฮะ
โอ้โห
ถามกันแบบนี้มารายการเนี่ยใส่สีทั้งทีเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
น้องฝน
ค่ะ
คุณคิดว่าอันดากับลูกแก้วเป็นแฟนกันไหม
ค่ะ นี่ไงถามเป็นแฟนอีกแล้ว
อยากรู้ไงถามแฟนคุณผู้ชมด้วยเพราะคุณผู้ชมหลายๆคนบอกว่าพิธีกรสองคนเนี่ยชงเก่งมาก
อ่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่
ดูซิว่าคุณจะมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้
ถามมาต่อไปถ้าในเวนะปัจจุบันต้องบอกว่าเคมีเขาดีมากดิฉันว่าถึงขั้นตอนนี้เขาร่วมงานกันอยู่มันยังแรกๆอยู่ยังตอนนี้ยังแบบว่ามีความมุ้งมิ้งน่ารักอยู่นะคะแล้วก็มีความคิดว่าถ้าสมมุติว่าการที่ยังไม่ได้เป็นแฟนกันแต่ว่าเป็นคู่จิ้นแล้วกระแสปังกระแสดีขนาดนี้การที่ได้ทำงานร่วมกันมีเวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้นมันทำให้พวกเขายังมุ้งมิ้งกันอยู่ยังไม่ถึงขั้นเป็นแฟน
ค่ะ เอาเหรอ
ใช่ดิฉันคิดว่าไม่ถึงขั้นเป็นแฟน
คุณคิดแบบนั้น
ตอนนี้ยัง
อ๋อ
อนาคตไม่รู้
แต่เล็กซี่
ยังไง
มีโอกาสไปสัมภาษณ์สกู๊ปวันวาเลนไทน์
ยังไง อ๋อ
ลูกแก้วแอลเอิญเก่งอีกแล้วค่ะคือลูกแก้วเขาถามว่าแล้ววันวาเลนไทน์เนี่ยอยากได้อะไร
จริงเหรอ เออ
นะฮะซึ่งก็ต้องบอกว่าลูกแก้วบอกว่าถามคนข้างๆสิว่าเขาจะให้อะไรหนู
โอ้ ย
เอาสิ
เหมือนหวานไว้ก่อนแบบว่าหวานไว้
ถามคนข้างๆสิว่าจะให้อะไรหนูข้างๆก็คือน้องอันดายืนสัมภาษณ์อยู่ข้างๆกันน่ะ
เออ อันดาว่าไงอันดาว่าไง
อันดาก็นะ
เอออุ้ยคิดแล้วว่าจะให้อะไรตอบ
เขาก็แบบว่า
เฮ้ย
secret กัน
ก็มีลุ้นนะแม่
คือดิฉันก็ลุ้น
มีลุ้นนะ
คือด้วยความที่
เออ
อยู่กับน้องเนี่ยนะ
ค่ะ
งานอีเวนต์เนี่ย จะเห็นถึงความน่ารักการแอลเอิญนะของทั้งคู่เนี่ยก็คือ
เออ อืม
โอกาสเป็นไปได้สูง
ได้นะ ใช่แล้วเขายังร่วมงานกันอีกยาวไกลแหละฉันว่า
เดี๋ยวที่หาว่าโอ้โหพิธีกรสองคนชงเก่ง
เออ
ก็จากตาเนื้อที่ได้เห็นละกัน
ใช
คือ่พูดอย่างนี้ว่าจากตาเนื้อที่ได้เห็นจากตาเนื้อหรือว่าจากไมค์ที่เราไปสัมภาษณ์น้องละกัน
ค่ะ
การพูดการจาของน้องเนี่ยมันคล้ายๆกับคนที่สนิทกันมาก
เออ
สนิทกันแล้วเปิดใจอะ
หรือว่าเขาอาจจะอินในบทบาทในซีรีส์ไหม
ละครจบแล้วจ้ะซีรีส์จบแล้วจ้ะ
เอาก็ยังอินอยู่ไงยังไม่ได้ถอด
โอ้ยังอินอยู่เหรอ
mood นั้นแต่ความ
อ๋อ
feel ที่แบบว่ารู้จักกันสนิทกันแล้วก็แบบในเรื่องด้วยจนตอนนี้มันอาจจะแบบมากขึ้นความรู้สึกหรืออะไรแบบนี้เพราะด้วยความที่สนิทกันมากขึ้นหรือเปล่าก็เลยทำให้เขาเหมือนยังต้องร่วมงานนี่ไงตอนนี้ก็ยังแบบว่าเขาไปทัวร์มาสี่ภาคใช่ไหม
ฮะ อ๋อ ค่ะใช่สี่ภาคทัวร์แล้ว
ใช่นะคะทัวร์มาแล้วแต่ว่ามันอาจจะยิ่งเพิ่มความสนิทแล้วอาจจะมีผลงานต่อเนื่องด้วยกันหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอติดตาม
ค่ะ คือคิดว่ามี
มีแน่นอนกระแสด
กระแสดีขนาดนี้มีและปีนี้นะคุณผู้ชมเป็นปีทองของซีรีส์ยูริ
ี ค่ะ อ่า
มีหลากหลายเรื่องเลย
ใช่
ของทางช่อง 3 เดี๋ยวก็มีซีรีส์ยูริทาง
ค่ะ มี
GMMTV ก็มีซีรีส์ยูริและเล็กซี่เชื่อแน่ว่าเรื่องนี้พี่ว้ากเนี่ยนะฮะ
ค่ะ อ่ะ ค่ะ
น่าจะมีภาค 2 ภาค 3 ต่อยอดอีก
ใช่ค่ะ
อาจจะมีนักแสดงคนอื่นเข้ามา พรากเขาสองคนหรือเปล่า
ด้วย พากไม่ได้ค่ะเออเป็นตัวแปรเออ
เป็นตัวแปร แล้วก็พรากไง เหมือนกับว่ามีตัวละครอื่นเข้ามาทำให้เขารักกันมากขึ้น
แต่มันก็อาจจะคือแบบน่าดูมากเลยนะ
เนาะอยากดูอีก
อยากดูหลายๆ moment นอกจากพี่ว้ากกับรุ่นน้องแล้วมันจะยังเป็นแบบว่าสามารถเป็น moment อื่นได้ไหมแต่ว่าอยากให้สองคนนี้คู่กันอยู่นะอยากให้สองคนนี้คู่กันแต่ว่าอยากให้แบบว่าไปอีก
ใช่
mood หนึ่งอาจจะ dark กว่านี้ไหมหรือว่าอาจจะหวานกว่านี้ไหมก็ต้องรอดู
ใช่แต่ขออนุญาตพูดถึงแฟนคลับนะฮะของอันดากับน้องลูกแก้วหน่อย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แฟนคลับน่ารักมาก
มา
คือแฟนคลับเนี่ยไปรอนะในงานอีเวนต์นั้นน่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่เช้าเลยอะไปรอเพราะว่าคือแฟนคลับบอกแบบนี้บอกว่า
เออ ว่า
น้องสองคนเนี่ยไปงานอีเวนต์ต่างจังหวัดไปแฟนมีตที่ต่างจังหวัดและกรุงเทพเนี่ยไม่ค่อยมีงานคู่กันเพราะน้องเดินสายต่างจังหวัดแล้วก็ถ่ายซีรีส์ในช่วงนั้นนะฮะพอมีงานเนี่ยแฟนคลับก็พร้อมที่จะ
อืม ค่ะ อืม อ๋อ
support แฟนคลับก็พร้อมที่จะอยู่ใกล้ๆแล้ววันงานอีเวนต์เนี่ยคุณผู้ชมขึ้นเทรน
ค่ะ
X เลยนะ
ใช่
แฟนคลับช่วยกัน retweet ช่วยกันทวิตเลยนะก็คือเขาพร้อม
อืม
support
ใช่
พร้อมแบบให้กำลังใจอยู่ตลอด
เนี่ย ก็เพราะว่าเป็นแฟนก็น่ารักแบบนี้ไงนะคะแล้วก็แบบว่าเขาเห็นว่าเคมีนี้เนี่ยจริงนะเคมีนี้เนี่ยจริงเพราะว่ามันน่ารักมากคุณผู้ชมเคมีนี้ดิฉันชอบ
จริง จริง คุณอยากใส่เสื้อช็อปบ้างไหมหรือคุณอยากจะให้พี่ว้ากมาจีบคุณบ้างไหม
ดิฉันอยากจะเจอพี่หวาดดิฉันอยากเจอพี่ว้าแบบนี้
อ๋อ ค่ะ
อยากจะกลับไปเรียนใหม่เลย
โอ
เอออ้ยากให้พี่ว้าบอกว่าแบบมาว้าใส่หน้าฉันแบบนี้
ได้ค่ะเดี๋ยวจะว้ากให้ดู
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาพี่ว้าคนนี้นะคะ
เอาเหรอไม่เอาเหรอ
ไม่เอาคนนี้
อ๋อไม่เอาแบบนี้เหรอ
แม่จะต้องไปแบบไปว้าใส่คนอื่น
โอ้เคยตอนเรียนมหาลัยเคยเป็นพี่ว้ากเหมือนกัน
เป็นพี่ว้ากไหม แล้วมีแบบรุ่นน้องมาแบบ spark รักอะไรอย่างงี้ไหม
รุ่นน้องไม่กลัวรุ่นน้องรู้ว่ามันคือการแสดงเพราะเล็กซี่แสดงไม่เนียน รุ่นน้องไม่กลัว
เราดูโป๊ะไง
เออ
ไม่
รู้ว่าเราแบบว่าตลกตลก
ได้ด้วยใจที่เราแบบว่าเราแบบเป็นผู้หญิงอ่อนโยนอะไรอย่างเงี้ยไงรุ่นน้องก็จะแบบโอ้ไม่เห็นจะน่ากลัวเลยตัวเล็กแค่นี้อะไรอย่างเงี้ย
จริง เอาเป็นว่าคุณผู้ชมค่ะก็ฝาก support น้องด้วยนะน้องอันดากับน้องลูกแก้วค่ะ